สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์คค่ะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูนะคะโดยดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะจะพาท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยค่ะกับกูรูในเรื่องของการตลาดออนไลน์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะคุณยงยุทธนิลเปล่งแสงค่ะสวัสดีค่ะน้องเล็กค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ ต้องบอกท่านผู้ชมเรียกน้องเล็กนี่เพราะว่าเราเป็นกันเองนะคะเราก็สนิทกันเป็นส่วนตัวความสนิทดีทำให้ถามได้ทุกอย่าง
ครับ ครับผมครับ
นะคะ ว่าแล้วก็ขอยืมเงินหน่อยอ้าว
อ่า <laughs> ครับ
<laughs> ไม่ใช่นะคะที่จะถามได้ทุกอย่างตอนนี้หลายคนตื่นตัวกันมากเลยเรื่อง Facebook จะขอเก็บเงินบางคนบอกนึกแล้วมันต้องมีวันนี้
ครับผม ครับผมนะ
เอาไงดีจ่ายเลยไหม
คือคือผมว่าตอนนี้เอ่อ Facebook นี่กำลัง test ตลาดอยู่ในบางประเทศ
อ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคือเขาเขาทำเป็น
ืม
local marketing อยู่ก็คือเขา test ตลาดในบางประเทศเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยในประเทศไทยเขาจะทำไหมแต่ถ้าเกิดเขาทำจริงๆแล้วผมว่าถ้าเกิดมันทำให้บัญชีเราปลอดภัย
อือหือ
นะครับมันก็น่าสนใจนะ
แค่สี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหมเขาบอก
น่าสนใจใช่สี่ร้อยกว่าบาทแต่ผมว่าเขาคงไม่ได้คิดเป็นต่อเดือนหรอกผมผมคิดเองนะ
เนาะ
นะครับในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะกับคนของประเทศไทย
คือมันจะน้อยกว่าลง
ใช่ใช่ใช่หรืออาจจะคิดเป็นรายปีอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เอาเป็นรายปีดีกว่า
ผมว่าผมว่ามันก็ มันก็น่าสนใจครับแต่ผมว่าเขาไม่ได้บังคับเหมือน YouTube กับ YouTube Premium อ่ะ
อ่าอ่า
ผมว่าเขาไม่ได้บังคับหรอกครับเพราะว่าอยู่ที่ความสมัครใจเพราะถ้าเกิดเขาบังคับปุ๊บ มาร์กน่าจะคิดแล้วแหละว่ายอดมันก็น่าจะตกลงทันทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ครับผม
แล้วเล็กจะสมัครไหมถ้าเขา
คือคือผมผมมองว่าทุกคนที่เป็น
ใช้ระบบนี้กับประเทศไทย
เอส เอ็ม อี แล้วใช้ Facebook หากินเราใช้คำนี้เลยนะ Facebook หากินผมว่ายังไงก็ต้องสมัคร
อ่าอ่า อืมอืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Facebook ไล่ปิดเพจเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง Facebook ไม่เริ่มไม่มั่นใจว่า ของจริงของปลอมวะ
ใช่
มิจฉาชีพหรือเปล่า
ใช่
ถูกไหมครับแล้วเราก็ปลอดภัยเรื่องบัญชีด้วยมีคนมาแฮ็ก
อือฮึ
เห็นไหมข่าวเมื่อหลายวันก่อนนะที่บอกว่าบัญชีโดนตัดเงินไปเองโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยจากการซื้อ
อืมอืมอือฮึอือฮึ
ad บน Facebook อย่างเงี้ย
ก็คือแลกกับความปลอดภัยของ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แลกกับความปลอดภัยเนอะนะถ้าเราคิดจริงๆสี่ร้อยกว่าบาทต่อเดือน
ระบบบัญชีเราอืม ค่ะ
เดือนหนึ่งมีสามสิบวันก็ตกวันละประมาณสิบห้าบาท
น้อยกว่าค่ากาแฟอีกใช่ไหม <chuckles>
ใช่น้อยกว่าค่ากาแฟหนึ่งแก้วอีกก็ผมมองว่าถ้าเรามองเป็น เอส เอ็ม อี เนอะแล้วเป็นธุรกิจแล้วเราหาเงินจาก
เออๆเป็นต้นทุนอืม
ใช่มันคือต้นทุน
อือฮึ
นะครับนะถ้าถ้าเป็นผมผมว่าก็จำเป็นต้องใช้อะเนาะก็คือจำเป็นต้องใช้
อ้าวแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี เราเป็นประชาชนคนทั่วไปไม่ต้อง
อ่าเราเราก็ต้องเราก็ต้องคิดแล้วว่าบัญชีเรา เราซีเรียสเรื่องบัญชีขนาดไหน บางคนก็เปลี่ยนบัญชีทุกๆทุกๆปีนะ
คือปัญหาคือ ใช่บางคนมีหลายบัญชีไงมันก็จะหลายตังค์นะ
ใช่ใช่ใช่เราซีเรียสเราซีเรียสขนาดไหนใช่
เอ
นะครับถ้าเราเราไม่ได้ซีเรียสมากว่าเฮ้ยมันเป็นบัญชีส่วนตัวเหมือนเราเล่นไลน์เนี่ยเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนแล้วเราก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยผมมองว่าก็ก็อาจจะไม่ต้องสมัครเลยก็ได้
อ อืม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  ค่ะ เพื่อนพี่มีทั้งสามกลุ่มสำหรับเพื่อนสำหรับการทำงานสำหรับธุรกิจเขาเขาเปิดสามอัน
นะครับ ใช่ใช่ เพราะ ใช่ครับหรือบางคนเนี่ยเปลี่ยนมือถือปุ๊บเปลี่ยน Facebook เลยเพราะจำ
อ่า
username password ไม่ได้
ถูกต้องพี่เนี่ย
ใช่ไหมครับ พอเปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็จะจะเป็นปัญหาตรงนี้แหละครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไหมเออ ดูตามความจำเป็นของแต่ละคน
ใช่ใช่ใช่
นะคะแต่พอบอกว่าความจำเป็นของแต่ละคนขนาด Facebook เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนระบบ แล้วเราต้องมาย้อนดูด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังน้องเล็กก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โหทุกอย่างมันเริ่มกลับมาโหมดเดิมแล้ว
ครับ ครับ
คนเที่ยวเยอะขึ้นคนไม่ใส่หน้ากากกันนะนะคะ
ครับครับ
แม้แต่ในเรื่องของต่างประเทศเนี่ยยิ่งชัดเลยนะคะเขาบุกกันเยอะบุกในแง่ที่ว่าหารายได้เรียกคนนะคะตอนนี้ออนไลน์ออฟไลน์ก็ทั้งหมดนะ
ครับ ใช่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 
คือออฟไลน์ก็กลับมาแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นถามว่าออนไลน์เนี่ยเสียตลาดไปให้กับออฟไลน์บ้างไหมเทรนด์การทำตลาดปี
ครับ
สองพัน ยี่สิบสาม อ่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ถ้าแบบไทยเรา
ครับ ครับ
ต้องปรับกระบวนยุทธไหม
คือผมมองว่ายังไงสุดท้ายแล้ววันนี้เราเราต้องปรับเยอะอยู่
อือหือ
นะครับเนี่ยเพราะว่าเทรนด์ประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยวิดีโอมาแรงมากดังนั้นผมมองว่ามันมีสิบเทรนด์สิบเรื่องเนอะที่จะเป็นต้องทำ
อืม ต้องทำ
สำหรับนักการตลาดใช่อันที่หนึ่งคือผมมองว่า
ต้องทำอ่า
video marketing
ค่ะ
คือวันนี้ยังไงวิดีโอก็มาแรงมาก
ใช่
นะครับเนื่องจาก TikTok มันแรงมาก
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็อัตราเจริญเติบโตของ TikTok สูงมาก
คนชอบมากอืม
ใช่นะครับนะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยแม้กระทั่งอะไรนะ
ค่ะ
Facebook เองก็ตามก็กลับมาเล่นวิดีโอเยอะขึ้นเห็นไหมคลิป Reel เองก็ตามถูกไหมครับ
อืม
Story เองก็ตามนะครับ
ค่ะ
YouTube Short เองก็ตาม
ค่ะ
ใช่ไหมครับเนอะไอ้พวกนี้แหละคือคือสิ่งที่บอกว่าเป็นเทรนด์ของวิดีโอ แล้วมาสอดรับกับพฤติกรรมของคนด้วย
อ่าฮะ
คนขี้เกียจอ่านหนังสือ
คนชอบดูเอาสะดวก
ดูปุ๊บเลื่อนปุ๊บ แล้วเป็นวิดีโอสั้นๆ
ค่ะ
เอาไฮไลท์มาตัดอย่างเดียวเอา จุดเด่นเอาคอคอหลักของเรื่องที่จะเล่าเนี่ยมาปุ๊บเราก็เลื่อนดูไปได้เรื่อยๆนะครับนี่คือนี่คือเทรนด์ที่จำเป็นต้องทำ
อืม ค่ะ อือหือ
ดังนั้นผมมองว่า เอส เอ็ม อี นะครับยังไงก็ต้องทำวิดีโอ
ค่ะ
marketing นะครับเพียงแต่ว่า
แล้ววิดีโอ marketing อ่าในรายละเอียดนี่มันต้องเป็นวิดีโอแบบไหนแล้วก็ความยาวเท่าไหร่เพราะ
ครับ ครับ
TikTok เขาก็ให้ยาวขึ้นนะทุกวันนี้
อ่าใช่ใช่ใช่คือวิดีโอความยาวแบบไหนเนี่ยผมว่ามองว่าอยู่ที่แพลตฟอร์ม
ใช่ไหมใช่ไหม อือฮึ อ๋อ ค่ะ
แพลตฟอร์มยกตัวอย่างนะ YouTube
ค่ะ
YouTube เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเราจะเป็นวิดีโอรีวิวสินค้าเนี่ย
อือฮึ
สิบห้านาทีคนก็ดู เพราะว่าเขาอยากดูไง
ใช่ใช่ใช่
เขาอยากเห็นไงครับเช่นยกตัวอย่างเนี่ยเออมือถือ
ใช่ YouTube ยาวได้ อือฮึ
เราจะดูรุ่นของมือถืออย่างเงี้ยว่ามือถือรุ่นนี้รีวิวยังไงยังไงคนก็เข้ายอมเข้าไปดูในหลาย
ค่ะ
ๆรายการใช่ไหมครับที่รีวิว
อือฮึ ค่ะ
สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีคนดู
ค่ะ
นะครับแต่พอมา Facebook ปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าจะดูหรือจะดูต่อหรือเปล่า มันอยู่ที่ แปด วินาทีแรกนี่เป็นวิจัยเนาะ
แปดวินาทีแรกเลยเหรอ
แปดวินาทีแรกใช่ มันต้องแบบว้าวอ่ะ มันต้องฮะ มันต้องว้าว มันต้อง เขาเรียกพาดหัวเจ๋งไฮไลท์ดี
อ่าฮะ
คือ แปด วินาทีแรกถ้ามันเจ๋งปุ๊บ เขาจะดูต่อ แต่ถ้า แปด วินาทีแรกมันไม่สนใจเลื่อนเลย
และไอ้เจ๋งไม่เจ๋งนี่มันมัน
อ่ะมันก็ต้องไปดูว่าถ้าเป็นลักษณะของสินค้ามันต้องกลับไปดู consumer behavior
เออ
พฤติกรรมลูกค้าปัญหาของลูกค้า อย่างผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มันมาแก้ปัญหาอายกตัวอย่างเนอะวันนี้มีมือถือรุ่นหนึ่งบอกว่าซูมได้ถึงดวงจันทร์เจ๋งไหม เขาเปิดมาก่อนแล้วซูมไม่ถึงดวงจันทร์ปุ๊บคนอยากรู้เลยมือถืออะไร
อะไรของมันเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะอ่า
แล้วก็ดูต่อ ใช่ใช่เห็นไหมครับนี่เจ๋งแล้วยังเจ๋งเนอะถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นที่เป็นคู่แข่งกันซูมถึงเมืองจันทร์ไม่ถึงฮะมันเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยกล้องมันดีขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยอยากดูนี่คือ wow content
อืมเอาที่แบบดีที่สุดแบบเลิศสุดของของเนื้อหาที่เราจะนำเสนอ
เห็นไหมครับพอพอว้าวเสร็จปุ๊บก็เกิดแชร์ ใช่ พูดง่ายคือ จุดขาย จุดขายที่แตกต่างจากคู่แข่ง
อืม ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
เห็นไหมครับทุกทุกคนมีกล้องเหมือนกันหมดแต่นี่บอกซูมถึงดวงจันทร์เรารู้สึกว่าโอ้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้กล้องสองทางไอ้กล้องดูดาวกันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยหรือซูมดูคอนเสิร์ตเกาหลีอยู่เขามีมี
แอบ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 
ad แล้วซูมเข้าไปดูเห็นตัวคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยเห็นหน้านักร้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าเกิดตอนนี้เขาหาเสียงกันอยู่ใช่ไหมน้องเล็กถ้าเราบอกว่าจะทำคลิปวิดีโอโปรโมทพรรคอะไรดีอะ รวมไทยสร้างชาติอะไรเงี้ย
อ่าครับ
เราจะเอาตรงไหนที่ว้าวสุดมา
อ่ายากแล้วครับ <laughs> คำถามนี้ยากเลยครับ
<laughs> คุณผู้ฟังบอกคุณผู้ฟังบอกว่าคุณปุ๊กครับได้บอกน้องเล็กเขาก่อนไหมว่าจะถามนี้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ใช่ไม่ได้บอกเลยนะครับ
ไม่เห็นเห็น
คำคำถามนี้น่าจะน่าจะยากอยู่นะเราต้องไปดูนโยบายผมพูดยากถ้าเราเราพูดเป็นกลางๆเนอะเราต้องไปดูนโยบาย
คือว่า เออเออเออนะ อืม
นะแล้ววันนี้ Facebook คือจริงไม่ใช่วันนี้หรอกคือ Facebook เป็นมานานละ
อือหือ
คือมันเจาะ local ได้ คือถ้าถ้าเราไปพูดถึงพรรคการเมืองเนาะถ้าผมเป็นนักการตลาดของพรรคการเมืองผมจะบอกว่า
อืม ค่ะ
local ไหนมีมีเรื่องปัญหาเรื่องอะไรเราจะยิง ad ไปที่ local นั้น
อ
แสดงว่าในอำเภอ
ื
A อำเภอ
ม
B อำเภอ C อาจจะ ad อาจจะไม่เหมือนกันเลยอำเภอ A มีเรื่องการขาดแคลนอาหารสมมุติสมมุติเราจะยิง
สม อ่าอ่าอ่า
ad ไปว่าเราจะช่วยเขาเรื่องอะไร
ถ้าอำเภอไหนปลูกกัญชาเยอะเราจะยิงแอดเรื่องอะไรก็ต้องดู
ใน อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้พรรคการเมืองเอาไปใช้ได้นะคะน้องเล็กแนะนำนะคะอืม
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันเป็น segment นั้นเพราะ Facebook เป็นเป็นเป็นเครื่องมือออนไลน์ที่เจาะกลุ่มได้ดีที่สุดณวันนี้นะครับ
แปดนาทีเอาตรงที่ว้าวที่สุดแล้วตรงกับคนด
ตรงกับคนดูเนอะ
ูของเราอ๋อ
นะครับเนอะคนดูอำเภอนี้มีปัญหานี้ยิง ad ไปยังไงเขาก็ดู เพราะเขาอยากรู้ว่าแก้ยังไง
เออเออ
ถูกไหมครับนะหรืออำเภอนี้มีมีอะไรเดียปลูกสตรอเบอรี่เยอะแล้วมันเหลือเยอะเลยอย่างเงี้ยครับยิง
อืม
ad ไปว่าฉันจะช่วยยังไงกับผลผลิตทางการเกษตรที่จะช่วยถ่ายเทยังไงแต่ถ้ายิง
อืม
ad ผลผลิตการเกษตรมาที่กรุงเทพ ไม่มีคนสนใจเห็นไหมครับ
ไม่ใช่อ่ะ จะขายเหรอจะขาย <laughs> สตรอเบอรี่ให้เราเหรออะไรเงี้ยอืม
เห็นไหมครับ เออนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนนี้เราใช้คอนเทนต์ในรูปแบบของรูปภาพภาพนิ่ง
อืม
วันนี้เราอาจจะทั้งรูปภาพภาพนิ่งและวิดีโอมาเป็นพระเอก
โอเค
นะครับนะแล้วนั้นเทรนด์วิดีโอ
ได้ได้นะ
marketing มาแรงดังนั้นเนี่ย
อือหืออือหือ
พอเทรนด์นี้มาแรงผมก็เลยจะบอกว่า เอส เอ็ม อี ทุกคนทุกคนต้องทำ TikTok ต้องทำ TikTok
TikTok ใช่ TikTok เข้ามากับคลิปวิดีโอจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ภาพนิ่งไม่มีอะ TikTok
คือบางคนบอกว่า อย่างที่ผมไปสอนอย่างเงี้ยผมบอกอาจารย์แล้วเป็นอุตสาหกรรมจะทำ TikTok ยังไง ผมบอกว่า TikTok ทำได้หมด
TikTok มันน่าเชื่อถือเหรอ มี มีคนเขาติดเรื่องนี้นะ
ครับ
TikTok มันเหมือนของเด็กเล่นนะอาจารย์อา
อ่ามันมันมันอยู่ที่ว่าคอนเทนต์ที่เราทำไปมันคืออะไร
อืม
สมมุติเราขายอะไรดีอะเราขายเครื่องมือแพทย์ยกตัวอย่างง่ายๆแต่เรามาเต้น
ค่ะค่ะ
มาเต้นกับเครื่องมือแพทย์โอ้โหอย่างนี้มันไม่ได้แล้วเห็นไหม
<chuckles> ไม่ได้ๆ
นะครับดังนั้นมันก็ต้องกลับไปเรื่องเรื่อง basic เลยคือ brand image brand image เราเป็นแบบไหน
ว่า
ตัวตนเราเป็นแบบไหน personal branding เราเป็นแบบไหนเราสื่อออกไป ให้มันตรงกับตัว
อา
personal เรากับตัวแบรนด์ให้มันเข้ากันใช่ไหมครับอ่ะถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์สิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรครับ
อือฮึ
มาให้ความรู้ไหม
อื
นะครับมาให้ความรู้ด้านด้านวิธีการใช้ด้านคุณหมอด้านนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับโรคต่างๆเห็นไหมน่าเชื่อถือ
ม อือฮึ
เพราะมีคุณหมอหลายคนให้ความรู้บน TikTok คนก็ตาม
ค่ะ ใช่ๆๆ
เห็นไหมครับ
บางทีอาจจะไม่ตลกนะ เพราะว่าขออนุญาตยกตัวอย่างใกล้ตัวอย่าง TikTok ของพี่ปุ๊กเอง ONUMA เนี่ย
ครับครับ
ก็จะตัดคลิปจากที่ตัวเองไปทำรายการโทรทัศน์ต่าง
ครับ
ๆ อะไรเงี้ย มาออก มันก็จะเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์
ครับ
เกี่ยวกับคนรู้คนเชี่ยวชาญ มัน มันก็ไม่ตลก แต่ว่ามันโดนอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามี
อ่า
มีคำถามที่คนอยากรู้ แล้วเขาไม่มีโอกาสถามโดยตรง
ครับ
แล้วพี่ปุ๊ก
ครับ
เป็นพิธีกร พี่ปุ๊กมีโอกาสถามพอพี่ปุ๊กถามเสร็จปุ๊บ
ครับ
พี่ปุ๊กก็ให้ลูกน้องพี่ปุ๊กตัดคลิปถามตอบ เหมือนที่เล็กเคยบอกอะถามตอบ
อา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 
ถามตอบแล้วก็มีคนดูเยอะ
ครับ
มีอยู่คลิปหนึ่งเขาสัมภาษณ์คุณ เอ่อ เอ่อ ไมเคิลตัง
ครับ
มีคนดูไปประมาณล้านกว่า
ครับ
พี่ก็เลยบอกว่า ทำไมดูกันเยอะขนาดนั้น ที่ไหนได้คือมันเป็นเนื้อหาที่บอกคุณไมเคิลตังเขาประหยัดเงินขนาดไหนไงถ้าอยากรวยอะ
ครับ
คนดูเพียบเลยอืม
อืม อืม เห็นไหมคืออันเนี้ยคือสิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือว่า ข้อที่หนึ่งพี่ตุ๊กเอา personal branding พี่ตุ๊กก่อน
พี่ปุ๊กอืม
อ่าพี่ปุ๊กอืมเอาเอา personal branding ของพี่ปุ๊กก่อน
อ่าอืม ค่ะ
ถูกไหมครับ ที่จะทำว่าเอ้ยเราเป็นพิธีกรนะเรามีบุคลิกแบบนี้เราทำแบบนี้ถูกไหมครับ
ก็มีสาระเอ่อให้ความรู้
บวกกับอ่าบวกกับบวกกับเรื่องของ branding ของของรายการทีวี หรือรายการที่เราทำอยู่ถูกไหมครับมาบวกกัน
อือฮึ อ่า ก็ไม่ตลกนะอืม
ดังนั้นนี่แล้ว consumer ก็ชัดเจน consumer อยากรู้แบบเนี้ยใช่ไหมครับพอไฮไลท์ไปปุ๊บ
อา
TikTok มันจะนำไปหาคนที่อยากรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะ TikTok กับ Facebook ค่อนข้างใกล้เคียงกันระบบ เอ ไอ นำไปหาคนที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
แสดงว่าไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไร
นะครับ
คุณก็สามารถทำคลิปลง TikTok ได้หมดนั่นแหละ
ได้หมดเลยได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ขายตรงๆนะครับนะอย่างที่ผมบอกเนะขายเครื่องมือแพทย์เรามาหยิบเครื่องมือแพทย์มาหรืออยู่ดีเราขายกาแฟแก้วหนึ่งเรามาหยิบกาแฟว่าอุ๊ยกาแฟแก้วนี้อร่อยนู่นนี่นั่นคนไม่สนใจ
อืม จ้ะ อืม
แต่ถ้าเราเป็นเชิงรีวิวว่ากาแฟแก้วนี้มันทำมาจากอะไร มันดียังไง
อะฮะ
ถูกไหมครับแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่เป็นคอกาแฟเริ่มสนใจ
อะฮะ
สุดท้ายแล้วทำไมครับเขามีโอกาสที่จะลองสั่งมาซื้อลองสั่งมากิน
อื
นะครับดังนั้นนี่คือนี่คือ
ม
video marketing ที่อยู่แล้วก็สามารถเอาไปทำใน
ค่ะ
Reels ก็ได้ เอาไปทำในเอ่อ YouTube Short ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น
ทั้งยูทูบ Facebook TikTok
อ่านะครับนะดังนั้น
อือฮึ
video marketing มาแรงมาก
ค่ะ
นะครับนะแต่อย่างที่บอกนะว่าวันนี้แพลตฟอร์มมันมันรวนมาก
โอเค ค่ะ
มันอย่าง Facebook ก็เปลี่ยนตลอด TikTok ก็เปลี่ยนตลอดนะ
อือฮึๆ
นะครับ Facebook TikTok เปลี่ยนตลอดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าทุกวันนี้เราเช่าบ้านเขาอยู่ เราเช่าบ้าน Facebook อยู่เราเช่าบ้าน YouTube อยู่เราเฝ้าบ้าน TikTok อยู่ วันนี้เราต้องมีบ้านของตัวเอง
แล้วบ้านของตัวเองคือ
ผมก็เลยบอกว่าเทรนด์อันที่สองที่ควรจะต้องมีคือเว็บไซต์
เอาละแต่เดี๋ยวเทรนด์อันที่สองเว็บไซต์เนี่ยเราได้คุยกันแน่นอนน่าสนใจเพราะว่ามาก่อนใครเลยนะเว็บไซต์แต่ขอถามนิดหนึ่งพอดีมีคุณผู้ฟังเขาไลน์มาถามเลยว่าเรื่องทำคลิปเนี่ยอยากให้
นะครับ ครับ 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 ครับ
เล็กได้อธิบายบางคนบอกเจอที่เขาบอกว่าไงห้ามอ่ะไปโดนลิขสิทธิ์โดนภาพอะไรแล้วถูกถูกบล็อกเฉยเลยเอออันนี้ช่วยช่วยเตือนให้หน่อยสิ
อ่าอ่าอ่า คือ คือคือสุดท้ายแล้วเนี่ย เราสุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่ basic พื้นฐานเนอะ basic พื้นฐานคืออะไรครับ
อือฮึ
คือห้ามละเมิดลิขสิทธิ์ ห้ามทำผิดกฎหมาย
บอกบางทีเราไม่รู้เออ
การที่เราไปเอา เราไปเอาเอ่ออะไรเดียครับ ad ad หนึ่งมาไปเอาเพลงเพลงหนึ่งมา
เพลง อ่า
แต่แต่โดยโดยปกติ TikTok เนี่ยมันจะมันจะควบคุมเรื่องนี้อยู่แล้ว เช่นถ้าเราจะยิง
อือฮึ
ad ปุ๊บเพลงที่ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยเพลงที่เอามายิง ad ไม่ได้อะ
อ่า
มันก็จะต้องเปลี่ยนเพลงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับนะเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างเนอะเออเราไปหยิบตุ๊กตาตัวหนึ่งมาเป็นลิขสิทธิ์สักอย่างหนึ่งเนาะแล้วเราก็มาตั้ง แล้วเราก็มาเอามันมาเป็นพระเอกอยู่ในไลฟ์สดของเราด้วย แล้วเราก็มายิง
เออ
ad ด้วยถูกไหมครับโดนครับ
โดนไหม
เพราะว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มันละเมิดลิขสิทธิ์ไง
เออ อืม
หรืออยู่ดีเราไปใส่ชุดสไปเดอร์แมน
โดนอีก
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ถ้าเรายิงโฆษณานะ
ถ้าเราไม่ได้โฆษณาเรามาพูดเอง
ถ้าเราไม่โฆษณา เอ ไอ มันอาจจะจับไม่โดน
อ๋อแล้วแล้วบางทีพวกภาพอะคะภาพเราก็อุตส่าห์บางทีเราไปหาในในโปรแกรมที่มันภาพใช้ฟรีแต่บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจเป็นภาพที่เราไปถ่าย
อ่า อ่า ครับครับ
มาทั่วไปแล้วมันเจออย่างนี้มีโอกาสโดนไหมคะ
ถ้าเป็นภาพที่เราหามาจาก Google
อือฮึ
ผมตอบว่ามีโอกาสโดนครับ
แล้วถ้าเป็นภาพสดเนี่ยป้ายโฆษณาคัตเอาต์คนดังนักการเมืองเนี่ย
แต่ อ่ะมันต้องดูว่ามันต้องดูว่าเราเช่นเราถ่ายเป็นเชิง
เข้าข่ายไหม
advertorial คือเชิงข่าวไม่โดนหรอกนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราถ่ายป้ายนักการเมืองคนนี้แล้วเราก็
อ๋อ
present ว่านักการเมืองคนนี้ใช้สินค้าเรา อันนี้ยังไงก็โดนอยู่แล้ว <laughs> ถูกไหมครับ ดังนั้นมันนั้นมันต้องอยู่ที่เจตนาในการทำด้วย
อ๋อ
นะครับนะดังนั้นเนี่ยเรื่องรูปภาพเนี่ยคนก็เข้าใจผิดเยอะ search Google เจอรูปปุ๊บฉันจะเอามาใช้เลย
ไม่ได้
คนเข้าใจผิดเยอะมากเลยจริงๆมันไม่ได้
ภาพหนึ่งต้องระวังเสียง
ภาพเสียง
แล้วอะไรอีกเอ่ย
แล้วก็องค์ประกอบโดยรวมที่ที่อยู่รอบๆตัวเรา
เช่น
เช่น บางคนไม่รู้เนอะเอ่ออะไรนะ ยิง ad บน Facebook ฉันเลยใช้โลโก้ Facebook ผิดกฎหมายเนี่ยไม่ใช่ผิดกฎหมาย ผิดกฎ Facebook นะ ถ้าตามกฎหมายจริงมันก็น่าจะผิดแหละเพราะเราไปเอาแบรนด์เข้ามาใช้
อ๋อเหรอ อืม
ถูกไหมครับ ผมผมก็โดนนะ
อา พี่ก็โดน <laughs>
ผมก็โดนเราพิมพ์คำว่า ผมมีคอร์ส Facebook ผมพิมพ์คำว่าเปิดคอร์ส Facebook เป็นภาษาอังกฤษ
โดนเลยเหรอ
โดนเลยก็คือยิง ad ไม่ได้ โดนบล็อกเลย
เราก็ต้องเอาออกเปลี่ยนใหม่
เราก็เปลี่ยนคำว่า Facebook ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ก็แค่นั้นเองครับนะนะนะแต่โลโก้โลโก้เราก็ใช้ไม่ได้นะครับ
<laughs> นี่ เห็นไหมครับคุณผู้ฟังเริ่มคุยเริ่มมันเดี๋ยวในเรื่องของเทรนด์การตลาดนะออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบสาม นะวันพรุ่งนี้
ครับผม
นะเราจะมาคุยกันต่อกับสุดยอดกูรูการตลาดออนไลน์น้องเล็กยงยุทธนินเปล่งแสงกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดวันนี้ขอบคุณน้องเล็กมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ